เคสนี้ถือว่าเป็นเคสแรกของเราเลยนะครับ ที่ลูกค้าน่ะให้แก๊งสามช่านะมาดูแลบ่อฮวงจุ้ย แม้แต่เสาธงนี่ก็เป็นหลักฮวงจุ้ยเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้มีรูปน้ำเต้าด้วย แก๊งสามช่าที่นี่ใส่ตู้ control ด้วยนะครับ หรูหราเลย งานดำก็ต้องมา เอาอีกแล้วแม่งพ่นกันยับเลย ว่าแล้วไม่ทัน โอเค สวัสดีครับโค้ยหนึ่งแปดศูนย์วันนี้เราอยู่แถวพุทธมณฑลสายห้า จังหวัดนครปฐม กับภารกิจติดตั้งชุดกรองแก๊งสามช่าให้กับบ่อฮวงจุ้ยนะครับโอเค บ่อนี้เป็นบ่อฮวงจุ้ย ของโรงงานของลูกค้า วันนี้เราจะต้องติดตั้งชุดน้ำพุฟองเบียร์ห้าหัวให้กับคุณลูกค้าด้วย เคสนี้ถือว่าเป็นเคสแรกของเราเลยนะครับ ที่ลูกค้าน่ะให้แก๊งสามช่านะมาดูแลบ่อฮวงจุ้ย แก๊งสามช่าที่นี่ใส่ตู้ control ด้วยนะครับ หรูหราเลย โอเคล้างเคลียร์น้ำออกก่อนเดี๋ยวเราจะเดินท่อน้ำพุก่อน เดี๋ยวถังไว้ติดทีหลัง ตอนนี้เราเหลือไฟอยู่เส้นเดียวนะของโรงงานอ่ะเส้นเส้นเนี้ยวิ่งไปที่หน้าป้อมรปภด้านหน้า เดี๋ยวเราจะเอาไฟจากเส้นนี้แหละมาเลี้ยงเข้าตู้ แก๊งสามช่าเนี่ยไม่มีปัญหานะติดทีหลังได้นะแต่ ที่กังวลนะคือน้ำพุเนี่ยจะต้อง balance จุด วาง mark ตำแหน่งไว้ก่อน สำหรับตู้ไฟชุดนี้ก็จะมีตัวคุมน้ำพุนะครับตั้งเวลาได้ แก๊งสามช่าตั้งเวลาได้แล้วก็แยก ยู วี ออกมาคุมต่างหาก สำหรับบ่อนี้ งานฮวงจุ้ยนะฮะงานดำก็ต้องมา เอาอีกแล้วแม่งพ่นกันยับเลย หลังจากได้ระยะได้องศาแล้วก็ประกอบชิ้นน้ำพุนะฮะ เดินท่อมาร์กจุด สุดท้ายก็ต้องเก็บงานดำในบ่อนี้ให้หมดนะท่อนะครับ เพราะจุดประสงค์คุณลูกค้าคือไม่เลี้ยงปลานะ อันนี้ เราทำงานไล่นะครับฝนเริ่มมาฝนกำลังตั้งเขาแล้ว ทำงานแข่งกับฝนด้วย
ညာဝိုင်းကွာချက်မ
โอเคงานท่อน้ำพุเดินใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเก็บเคลียร์ของล้างก่อน จะได้รีบเติมน้ำเข้าบ่อจะได้มีน้ำไว้ลอง โอเคเราได้ไฟมาแล้ว ว่าแล้วไม่ทัน โอ้ยเดี๋ยวรอให้ฝนซาซะก่อนเดี๋ยวค่อยเริ่มทำงานต่อนะครับ โอเคฝน หยุดตกแล้วนะครับ ลุยงานต่อ โอเคเดี๋ยวเราเหลือเดินท่อส่งน้ำนะฮะ เข้าถังแล้วก็ท่อน้ำดีที่ออกจากถังปล่อยลงสู่บ่อ โอเคเซตประมาณนี้นะครับความสูง จริงๆแล้วความสูงสูงได้กว่านี้แต่ว่าลูกค้าโอเคกับที่ความสูงเท่านี้ แม้แต่เสาธงนี่ก็เป็นหลักฮวงจุ้ยเหมือนกันนะครับ หน้าโรงงานอยู่ตรงฝั่งนู้น ฝั่งนี้มีรูปน้ำเต้าด้วย โอเค เราต่อระบบน้ำพุเสร็จแล้วนะฮะอันนี้เปิดเทสอยู่ โอเคลูกค้าอยากได้ความสูงประมาณนี้นะฮะไม่สูงมาก โอเคไปปรับหัวนู้นก่อน โอเคครับคุณผู้ชมสำเร็จลุล่วงเรียบร้อยไปได้ด้วยดี ชุดกอง ตู้นี้พิเศษหน่อยแก๊งสามช่ามีตู้ control คุมแก๊งสามช่าคุมน้ำพุอ่า แล้วก็ ยู วี โอเคครับสำหรับภารกิจงานติดตั้งชุดกรองแก๊งสามช่าแล้วก็หัวน้ำพุฟองเบียร์ ที่พุทธมณฑลสายห้าจังหวัดนครปฐมก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับให้พวกเรามีแรงใจผลิตคลิปดีๆออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน สำหรับวันนี้โค้ยหนึ่งแปดศูนย์ลาไปก่อน พบกับ อี พี ใหม่ต่อไปของเราได้ สวัสดีครับ